Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you
นักท่องเที่ยว หันไปอั่นไปลงหาดแล้วไปลิ่นอันลงลิ่นน้ำแล้ว กลับมาเฮือนยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังเทื่อนักท่องเที่ยวพากันนั่นเปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนชุดลอยน้ำแล้วก็ลงหาดแล้วเด้หั่นแม่เฮ็ดกินแล้วก็ยังสินำไป เฮ็ดกินแล้วแล้วยังนำพวกเพิ่นไป
เจ้าของอพาร์ตเมนต์เขาเจ้าใจดี เขาเจ้าเอาอันอันหมักโมเมี่ยนให้กิน แม่นี่ เอาหมักโมหับเฮา
ทำอิดแม่ย่าว่าสิอั่นอยู่นำมาสิซอยเฮ็ดกินว่าซั่นข้อยว่าบ่ต้องซอยดอกมันบ่มีหยังหลายเฮ็ดแต่เส้นสปาเกตตี้กินมื้อแลงเพราะว่าตอนสวยเฮาไปกินข้าวร้านอาหารแล้วเนาะวันนี้ก็บ่อยากกินอิหยังหนักนะบ่อยากเฮ็ดกินหลายเยื่องจังซี่ข้อยก็เลยบอกย่าว่าเอ้าอันไปอันไปนำเด็กน้อยซะว่าข้อยเฮ็ดเองดอกว่าเพิ่นก็เลยได้ออกไปนำลูกชายเพิ่นกับหลานเพิ่นสีแดงแดงได้หมักโมนี่นะอย่างได้ซอยกันก็เฮ็ดไปเนาะครอบครัวเฮาก็มีแต่เท่านี้หั้นนะสิเพิ่งแต่แม่ย่าหลายแล้วก็อายุหลายแล้วแล้วก็เฒ่าแล้วสินะสิให้เรามาเฮ็ดซอยเฮาหมดจังซี่มันก็บ่ได้นะเนาะก็แม่นอยู่ว่าเขากันเขาก็อยากซอยจังซี่แม่ย่าเพิ่นก็อยากซอยจังซี่นะแต่ว่าเราก็อายุหลายแล้วเฮาก็บ่อยากให้เราวนปานใดเนาะมาพักผ่อนจังซี่ก็อยากให้เขาเจ้าพักผ่อนซี่หั้นนะเพิ่นเลี้ยงลูกให้เฮาก็พอแฮงแล้วเนาะเลยมาบอกย่าว่าไปนำนำพ่อเด็กน้อยซะข่อยเฮ็ดเองดอกว่าเดี๋ยวซิมก่อนอืมสีมันแดงอยู่แต่โทรศัพท์ สีมันแดงอยู่เนาะแต่ว่าโทรศัพท์เฮามันนั่นมาเบิ่งกัน ปะแม่ย่า ปะแม่ย่าอยู่บ้าน
Non, non,
ปะแม่ตู้อยู่บ้าน ลูกไผ่กับอัน ค่อยหาก็เฮ็ดกินแล้วแล้วมาพากันมาฮอดเฮือนล่ะ เอ้าว่ะ ตู้นี่ว่ะ หาก็เจ็ดโมง
Froide l'eau.
มันน้ำมันเย็นว่าซั่น ว่าหาก็เจ็ดโมงมามาละพุ่นเบิ่งสองเอิ้น แล่นดงดุ นี่เลยคือสิเจอเนี่ย ฮะ ถูกเมียให้ซะ เมียว่าเอ้าคือมามาไวแท้ว่ะ ข้อยยังบ่ทันได้ออกไปหาพวกเจ้าซ้ำว่ะ ใครได้อันเฮือนอยู่ใกล้กับอันนั้นบ่อนพักเราอยู่ใกล้กับทะเลเนาะ ข้อยเฮ็ดกินแล้วแล้วกัน
Les parents, il y a plein de sur ma cuisse, regardez.
Oui, c'est l'eau de mer. C'est pas grave, vous allez là. Vous allez jouer encore.
Encore profond?
Au fond.
Non. Si on on est déjà là. Avant, on était là, maman.
Oui.
Voilà. Je vais faire ça.
Oui, c'est ça.
On tu pas, hein?
Voilà.
Ça va, papa?
Mhm.
L'eau est froide, c'est ça? Oui.
Ouais.
Ça va. Mais quand t'es habitué, ça va. Ouais. Mais sauf que j'ai bu beaucoup de tasses.
Ah,
Elle était pas bonne.
elle n'est pas bonne en plus. Oh là là.
Maman, on pouvait prendre les planches. Non.
La planche est sur de la voiture.
Alors demain?
Demain, on va aller de l'autre côté à, à les cascades.
Mais le soir.
C'est les cascades, c'est ça?
Maman, le soir.
Oui, le soir, le soir, tu rentres déjà les cascades. Déjà, je crois que vous allez aussi euh, profiter de l'eau là-bas. Si on peut.
Alors, on pourra prendre nos, nos, nos planches.
Non, ça, c'est pas pour... euh, C'est juste pour rentrer.
Et on doit pas- on se promène. Moi, je veux pas me promener avec la planche, hein.
On se promène, chérie. นี่บ่อนนั้นก็เจ้าก็มีอันนั่นเนาะ มีบ่อนลิ้นหาดคนคนอยู่แถวนี้นี่ล่ะโอ้ยคนอยู่แถวนี้นี่แหละก็นักท่องเที่ยวเนาะนักท่องเที่ยวคือเฮาสินะ โอ้โอ้ยนี่ตัวน้อยๆหนึ่ง แม่ตัวน้อยๆนี่เห่าบักเก่งๆเลย อืม ลูกอุ้ยนี่เอ
Papa, c'est vrai que
พากันลิ้น
Attends, je vais voir ça.
นี่ก็แม่นอันนั้นบอนลิ้นคือกันทั้งทั้งคุณก็แม่นบอนลิ้น อันนี้แม่นอันบอนลิ้นเด็กน้อยเนาะ
Et pour ma sœur.
Tu bois avec ta sœur.
Je peux avoir la paille.
Mais non. Oui, c'est l'alcool. Attends, ma chérie, non, non.
C'est aussi pour ma sœur, c'est.
Oui.
Pour moi, j'aurais plus le goût du salé.
Attends. Santé. เข้าเฮือนแล้วเด็กน้อยสองตัว แล่นไปหาตู้ละพ่อกับแม่พ่อหันเมา มาสั่งโมจิโต้กินกับบ่แซ่บ หอดเฮือนแล้วเนาะ
Hier, moi chez moi. Faut pas rentrer, ils sont cachés.
Aïe, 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 aïe.
Et je sais où ils sont cachés.
Oh là là.
Je sais pas. Hein? Je vois la vue. Derrière la table. Hein?
Oui, ils sont là.
Bah oui, ils sont toutes les deux là.
Lola, là, Lola, là.
Je vous ai vu toutes les deux.
Vous les deux.
Bah oui.
Vous les deux.
Moi, j'ai à l'intérieur, parce que sinon, ça va se faire bouffer de moustiques.
Demain peut-être.
Hein? Si, je l'ai. C'est l'autre.
Merci.
Une. Celle-là, c'est celle-là.
Merci, mais est-ce qu'on peut aller se laver? Merci. C'est moi la première.
Allez, viens.
Et
Je vais vous laver.
deux.
เบิ่งหมากพีลา หมากพีลาพวกเจ้า หมากพีลาหน่วยใหญ่ๆ แล้วก็อันหมากเลยแซงเขาเจ้า เนาะ
Oh. Ah.
สวน
Enlève, tire, tire.
อ่ะไม่ยากอะ <laughs> ไม่ยากกันนอน เข้าในเฮือนก่อนแบบนี้นะ
On pile jusqu'en haut. Hein.
Désolée.
อืม
Je suis super.
Sì, devi mettere le verso.